แล้วสรุปแล้ว impostor impostor ไปกี่คนอ่ะ
คนเดียว
ทำไมอ่ะ สองคนน่าจะไวกว่านะ
อยากรู้
แล้วเกมนี้มุดท่อไงอ่ะ เฮ้ยอร่อยครับทุกคนเกมนี้มุดท่อไงฮะ
เงียบไปแล้วบูม
วลิศผมหลงทางอ่ะวลิศผมหลงทาง
ฮะ
ผมหลงทาง
ขอขอผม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 ขอพูดหน่อยผมขอพูดหน่อย คือผมไม่รู้นะว่าไอ้วาลิบอะมันตายตอนไหนแต่ผมอยากจะบอกว่าตอนเริ่มเกมมาสีขาวอ่ะมันเดินตามผมไปข้างล่างแล้วพอผมทำ quest เสร็จปุ๊บผมเห็นมันไม่ทำอะไรเลยมันยืนมองเดียวเพราะว่าสีขาวเป็น
ว่า
มัน
ผมทำผมไม่รู้ทำ quest อะไรเดีย ผมก็เลยเอาปูนเอา
ใช่เหรอคุณมั่ววะเนี่ยบูมหนึ่ง มั่ววะเนี่ยบีหนึ่ง
ผมไม่รู้ก็เอา
ผมไม่ได้มั่วจริงๆผมพูดจริงๆผมทำ quest เสร็จปุ๊บเขาวิ่งมาหาผมแล้วผมก็วิ่งจู๊แล้วผมก็รีบตีบันได
แล้วผมรู้ได้ไงว่าคุณอยู่ด้วยแล้วผมรู้ได้ว่าคุณอยู่ผมรีบซื้อ
คือเขาไม่ทำอะไรเลย ไม่ไม่แค่พูด
เออ
รีบซื้อเลื่อนเลื่อนสวิตช์ไฟขึ้น
วิ่งไปผมไม่เชื่อคุณหรอกผมบอกให้คุณเพชร
เออ
มันจะมีสวิตช์หลายๆอันแล้วผมต้องเลื่อนขึ้นอันหนึ่ง
อย่าอย่าแน่แน่แน่ใจนะ
ไม่ใช่
แน่แน่ใจ
ไม่ใช่ร้อย
แน่ใจนะ
เปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ชิบหายแล้วแสดงว่ากูโหลดกี่คนแล้ว
อ้าว อ้าวเอาเป็นไหมเนี่ยเป็นไหมเนี่ยมั่วเปล่า
เป็น เป็นไปว่าจะว่าคนหนึ่งเนี่ยเดินแปลกๆคุณภูมิแต่คุณบอลไม่เห็นเลย
คุณหมอเออว่ะคุณหมอหายไปไหน
ผมไปทำภารกิจ
ผมผมมองโลกตอนอยู่แต่ผมไม่เห็นคุณบอลแต่ผมเห็นภูมิกับบูมเป็นคนหนึ่ง
แต่ว่าเอ อยากผมถามจริงนะกล้องวงจรปิดอยู่ตรงไหนผมยังไม่รู้เลย
ผมหลงทาง
ตอนที่ทำ quest ตรงนั้นเสร็จตอนที่แยกกับคุณผมมากล้องวงจรปิดเลย
กดกด skip ไปแล้วกันคุณเพชรมันเดี๋ยวค่อยพูดอะไร ตายไหมเนี่ย
ตาย
เรียบร้อย
โหวตมั่ว
ลาก่อน
ไม่ใช่ impostor ผมขอโทษนะแต่ผมเดาผิด ไม่ต้องปิดไมค์แม่งหรอกเลยอะ
ผมผมไม่ถูกเนี่ยวันนี้ ที่ไหนอ่ะ ผมว่าเอา
เย่
ไม่ได้คุณตอบถูกเนี่ย
อ่าฮะที่ผมพิมพ์ไปอะถูกต้อง
ไม่รู้ครับ
เราควรเงียบให้เขาสืบกันเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอปิดไมค์ก่อน
ไม่ผม ผม
เฮ้ยเมื่อกี้คือผมหลงทางอยู่เว้ยผมหลงทางอยู่ดีๆอะแล้วผมก็ไปเจอใครไม่รู้เว้ยอยู่ในคอนน่ะกำลังทำอะไรอยู่แล้วผมก็เลยฆ่าทิ้งเลย
ภาษาวิ่งหนีแล้วทำไมทำไมเขียนมันยาวถึงว่าเป็นลูฟี่ได้ไง
โคตรเหี้ยเลยบู
ผมหลงทางไปเจอกับวาลิสอะ
บูอะมองกล้องวงจรปิดที่ไหนแล้วบูมเจอบูตลอดในประเทศไทย
ผมบอกแล้วว่าสีแดงเป็นผมว่าแล้วล่ะ สีแดงเป็นตลอดเลย
ผมเป็น รู้ชื่อผมดิ
โคตรเหี้ยเลยบู
รู้ชื่อดิผมเป็น อุ้ยเจอคนเจอคน
ว่าไง
อย่าเดินตามผมสิ
เอ้า
อ๋อเอ๋มีคนตาย
ผมรู้แล้ว
ใครเป็นใครเป็นใครเป็น
ใครผมเปิดไมค์ไม่ได้เมื่อกี้มีคนปิดไมค์ผมเมื่อกี้มีคนปิดไมค์ผม
ผมรู้แล้ว
ผมเองอ่ะก็คุณไม่ปิดไมค์อ่ะ
แย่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 เดี๋ยวผมก็มิวคุณบ้างเลย
ใครเป็นใครเป็นคุณไอ้ยาคุณบอลใครเป็น
เอ
ผมรู้แล้ว
พูดมาสิ
พูดมา
อันนี้ผมไม่แน่ใจแล้ว แปลกๆอ่ะ
อ่าให้ผมพูดเลยผมได้ยินเสียงคนมุดท่อบ่อยมาก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
คือแต่มีคนตามผมมา
เอ้าก็ผมไม่มีเพื่อนแล้วถ้าเราถ้าเรา
ผมไม่มีเพื่อน
เดียวผมก็ตายไอ้นี่
ผมหลอน
ถ้าเราถ้าถ้าถ้าผมอยู่คนเดียวผมก็ตายโอ้
<laughs>
โอ้ยเหตุผลโง่
เอาเอาไม่ใช่เหรอ
ผมก็บอกแล้วผมไม่มีเรื่องผมก็เลยอยากอยู่ด้วยเฉย
เราเองเพื่อนผม
ผมไม่รู้
เหตุผลโง่ๆเหรอ
เหตุผลงง
ไอ้เหี้ยแล้ววันหนึ่งก็คือ แม่งแม่งโหวตทุกคนเลยเมื่อกี้
เฮ้ยผมจะผมผมจะรอคนเข้ามานะ รู้ไม่รู้ว่ารอหรือเปล่า ผมว่าดักเขาดีกว่า
ไอ้เหี้ยบูม
ไอ้บอสไอ้บอส ไอ้บอส
แฝงตัวอยู่ในความมืดยังไงล่ะ
วิ่งไล่ตามกันน่ะแล้วไม่สงสัยเหรอว่าไปฆ่ากันตอนไหน
เออแล้วคุณบอยคือเขาตะกะเขาแย่มากเขา
ไม่รู้
แล้วก็วิ่งก็วิ่งด้วยกันน่ะจะไปฆ่าไปตอนไหนอ่ะ เขาแย่มากเลยอ่ะเขาเขา
ต้องขอบคุณคุณบอสนะที่ทำให้ผมเนี่ยแผนสำเร็จนะนะ
อ้าว คุณ
ผมถามจริง
คุณว่าพูดต้นแบบผมพุ่งเข้ามา
กุมขมับเลย กุมขมับเลย
เป็นเป็นการตัดสินใจเหมือนคนที่ถูกต้องแล้วคุณคุณบอสคุณทำดีแล้วเว้ย
ไม่รู้อะไรผมเสียวอะ
เฮ้ยเกมมันบั๊กปะวะ เออเพราะว่าเกมบั๊ก เอ้ยฆ่าคุณบอสกันดีวะฆ่าฆ่าคุณบอสดีปะวะ ฆ่าคุณบอสค่อยปั่นหัวไม่ถ้าเกิดอ่าปล่อยคุณบอสไว้ดีกว่า เราจะปล่อยคุณบอสไว้นะเราจะปล่อยคุณบอสเราเราจะอ่าทำให้เขาเชื่อใจเรา
แต่เราสองคนที่ไม่ได้เป็น
เฮ้ยแสดงว่าไอ้บูมไอ้บูมเป็นไอ้บูมเป็นไอ้บูมเป็นแน่ๆเพราะว่าผมไม่ได้เป็น
งั้นเอาบูมเป็นก่อน
ผมเดี๋ยวเอาบูมสองดิฟังผม
ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
ผมไม่รู้ผมไม่เข้าใจ
ผมบอกให้เอาบูมสองผมไม่ได้เป็น เอองานกูไม่เสร็จตั้งแต่อันแรกเลย
เอางั้นผมไปทิ้งขยะต่อดีกว่า
โคตรเจ๋
นั่นไง
อีกแล้วอ่ะ
โอ้โห
ไอ้
คุณเค
ยะ
พี่เพชร
เค
พี่เพชร พี่เพชร อะไรของพี่เพชรวะ
แล้วแล้วคือ
เพชรคุณไปบล็อกมัน
เดี๋ยว
บล็อกเขาทำไม
เดี๋ยวขอพูดเลยหน่อยคือผมตายคนแรกมาสามตาติดแล้ว
แม่คุณวาลิสคุณวาลิสตายเนี่ย
ฉันจะตามเราก่อนเลย
ไม่ไม่ไม่ เกมกาก
อะไรวะเนี่ย
ก็คือ แม่งก็ impostor ชนะทุกตาเลยทำ
อ่ายังไงคลาสก็อยู่ห้องนี้แล้วทำดีกว่า นะ หมุนไปข้างหลังหก หมุนไปข้างหลังสอง ไงวะ หมุนไปข้างหน้าหนึ่ง หมุนไปข้างหลังหก แล้วก็ เอ้า หมุนไปข้างหน้าหนึ่ง หมุนไปข้างหลังหก หมุนไปข้างหลัง หก แล้วก็หมุนไปข้างหน้าสองโอ้จีเนียสิ ในที่สุด เอา
อ้าว
โอ้ผมใช้เวลานานขนาดนี้เลยในการทำชาร์จหนึ่งอัน
ผมเจอศพคุณบอสอ่ะ
พี่เพชรพี่เชษเพชร คุณบอสกับ บูมหนึ่งไปด้วยกัน โอ้ยตาย
โอเคโอเคบูมเป็น
อ่ะ
คนเดียว
ไอ้บูมอีกแล้วอ่ะ
บูมบูม
กูไม่เอา
เราอยู่ด้วยกันใช่ไหม
เพราะว่าผม
เดี๋ยวดิ
อยู่กับ ไอ้
เดี๋ยวดิ
อยู่กับผม
คุณบอส แต่ว่า
ผม
พี่เพชร
คุณเพชรตอนตอนช่วงหลังจากตอนช่วงการเขาเดินหนีไปคนเดียว
พี่เพชร
ไม่ผมไป
พี่เพชร
ผมขอดูเพจผมไปเช็คเพจอยู่แล้วผมก็เดินตามมาที่หน้าผมก็ซื้อมาไหนวะ
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ
เอาไงเอาไงคุณบอสผมผมเชื่อคุณ
อะไรที่เนี่ยไม่ใช่ผม
ผม
บอสได้
ที่ผมไม่คิดเยอะ
ผมส่องกล้องอยู่นะ
รู้รู้อย่างหนึ่งก็คือผมเชื่อคุณบอสได้ รู้อย่างหนึ่ง
เออผมก็แล้วผมมั่นใจไหม
ใครอ่านใจ
เดี๋ยวดิ ผมส่องกล้องอยู่นะ
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิเหรอเดี๋ยวดิเหรอ
ไม่เกี่ยวเดี๋ยวละ
ไม่ อ่าถ้าเกิดถ้าเกิดการตายของผมมันทำให้พวกคุณอ่าสบายใจก็ได้
ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ผมนี่ฆาตกรแบบว่า
ก็ใช่ไงมันไม่ใช่ผมไง
แล้วถ้ามันไม่ใช่คุณ
แล้วผม
ถ้ามันไม่ใช่ บี สอง อ่ะมันก็คือ คุณเพชร
ผมไม่รู้แต่ไม่ใช่ผมอ่ะ
โอ้ชิบหายแล้วไง
อะไร
ชิบหายแล้วไง
ไม่นะ
ชิบหายแล้วไง โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วอย่าตามมา โอ้
คุยนี่มันทำไงวะเนี่ย
งงแมว
สร้างมันดีกว่า
เขาเรียกมนุษย์เออคนนั้นนะ
เฮ้ย อย่ามาใกล้ผม ทุกคนเลยห้ามอยู่ใกล้ผม
บ้าไปเนี่ยไม่ไม่สิ เขาไม่ใช่มนุษย์ แค่แค่สายตาเดียว
ผมรอแล้ว
แค่สายตาเดียวก็ ขนาดนี้เลย
มีแค่คนเดียว มีแค่คนเดียวคุณเพชร คุณรู้แล้ว
ผมแอบอยู่ในห้องน้ำไม่เกี่ยว
มีคน ห้ามพูดห้ามไม่ไม่คุณเพชรแน่นอนคุณบอสคุณบอสเราอยู่ด้วยกันใช่ไหมคุณบอส
บอส บอสคุณบอสคุณบอสนำก่อนครับผมคุณบอส
คุณบอสเราอยู่ด้วยกันใช่ไหม
คุณบอส
อ๋อคุณ
คุณบอสเดินเดินนำผม
คุณเพชรคุณเพชรคุณเพชรเป็น ไม่ไม่ผมไม่ได้หมายถึงตานี้ผมหมายถึงตาเมื่อกี้
สอง
คุณบอส คุณบอสเดินนำ
เออ
ฟังนะคุณบอสฟังเงียบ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 เฮ้ย
ตายเปล่า
ไอ้โง่ไอ้
เออ
ไอ้ โง่ไอ้โง่
แล้วทำไมคุณบอส
แก ละเลยโคตรแย่ละ
คุณบอสพูดมา
แย่ คนโง่
เดี๋ยวต้องเป็น คุณบอส
อ๋อคือคุณบอสเหรอ อ้าวคือคุณบอสเหรอ
เขาเขาฆ่าเขาไม่ผมฆ่าแต่เขาจะมาเจอแล้วเขาฆ่าคนนะ
โง่
ตาไว้ใจ
โง่เอ้ย
แล้วประเด็นก็คือทำไมเขาโหวตผม
บูมเหรอ บูมสองเหรอ ฮะบูมสองเหรอโง่เอ้ย
ผมบอกแล้วว่าจะโหดมากเลยคุณบอส
ฮะ บูมสองเหรอ
เดี๋ยว
บูมสองเหรอพี่เพชรฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถามเดี๋ยวเมื่อกี้ผมผมว่าผมเดินกับเขาเกือบทั้งเกมเลยนะ
เฮ้ยมันมันโหดมากเลย
เนี่ย
ฮะ
ที่ไรเขาให้เดินมาร่วม
ไหนไหนบูมสองเหรอ
ไม่เป็นมาก
บูมสองเป็นเหรอ
ไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะไม่ไม่ได้ยินเสียงพ่อ
บูมสองไปแล้วทำไมยังไม่จบอ่ะฮะ บูมสองเหรอ
เรียบเรียนเดียวกันแล้วนะไม่ขนาดการดูไอ้ปูเนี่ยอยู่ใกล้กันเลยนึกว่าเดินไปด้วยกันไงมันก็ได้ยินกันเนี่ยแล้วอะ
เลอบูมสองเหรอ
กันตอนไหนอะผมยังไม่เห็นเขาฆ่ากันเลยอะ มันพลาด
ให้ตายสิ
โดนโดนซื้อใจที่
อ้าวนั่นไม่ใช่ปูเหรอ
เอาพี่เพชร
โอเคผมผมรู้ว่าใคร
พี่เพชร
ว่ามาว่ามาไม่มีเลยว่า
พี่เพชร
เป็นอยู่ใน
เรากำลังไล่จับกันเว้ยแล้วแล้วแล้วคุณบอสมาจากไหนอะคุณบอส
เดี๋ยวนะ
ผมรู้ว่าใคร
เออ
อ่าอ่า
ว่าใครผ้าปิดปากที่ใช่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคนละเดี๋ยวคุณเอาอะไรมาพูด
เพราะตอนแรกอะเพราะไอตอนที่ผมแยกจากคุณบอสอะ
อ่า
อืมเขาไปกับคนนั้นอะ
เดี๋ยวนะคุณมาคุณบอสเนี่ยผมเริ่มเกมมาผมเห็นคุณบอสอยู่กับคุณเอสแล้วก็ผม
ก็ใช่ไง
อ่าอ่าโอเคพี่เพชรผมว่าเรารู้คำตอบแล้วพี่เพชร
เออ
ผม
พี่เพชร
คุณบอสคุณบอสคุณเพชรกับผมอยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอ
ปูปูปู ปู
พี่เพชรผมสีแดงพี่เพชรพี่เพชรผมสีแดง
แล้วแล้วก็คุณเพชรเขาแยกตัวออกไป แล้วผมแล้วผมไอ้นะครับคือผมอ่ะอยู่กับคุณเพชรใช่ไหมแล้วก็คุณบอสแล้วก็เดินเนี่ยแล้วคุณแล้วแล้วก็เดินไปสักพักแล้วคุณเพชรก็แยกตัวไปเดินไหนไม่รู้ผมก็เลยอยู่กับคุณ
พี่เพชรผมสีแดงพี่เพชร
อืม
บอสต่อ
พี่เพชร
หา
แล้วผมหันไปแป๊บเดียวคุณเพชรก็หาย
พี่เพชรพี่เพชรพี่เพชรผมสีแดงพี่เพชรพี่เพชรจะจำสีผิดพี่เพชรพี่เพชรผมสีแดง
หา
โอเค
เพราะการตายของคุณจะไม่สูญเปล่า
ปวดใจไม่เลยนะ
อะไรนะเมื่อกี้คุณบอกว่านะคุณอยู่กับคุณเพชรเหรอฮะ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 แล้วผมมาเกิดกับใครนะผมผมเกิดกับโนเอล
ก็ใช่ไง ผม ผมอยู่ผมจำสีผิดหรือเปล่าเนี่ย
ผมผมเกิดกับโนเอลสองคนแล้วผมก็ไล่จับกันแล้วผมก็ไปเจอกับคุณบอส
ไม่ใช่แล้วผมอยู่กับวาลิสเหรอ
ให้ผมได้พูดให้ผมได้พูด
ไม่ ผมวิ่งไล่จับเหมือนพวกคุณนะแต่ผมไปโดนรถ ขับ
ตอนแรกอ่ะผมอยู่กับคุณมอสใช่ไหมคุณมอส
แต่ผมวิ่งวนเลย ผมวิ่งวนแบบเนี้ย
ตอนแรกผมอยู่ ตอนแรกผมอยู่กับคุณ แล้วตอนเนี้ยคุณก็ไปกับคุณอ่าบูมหนึ่งแล้วคุณก็ตาย
เอาว่าแล้ว
ผมนึกว่าผมอยู่กับคุณเพชร
กลัวบุกจะพี่จะวิ่งต้องวิ่งไล่แตะกันเดิน
<laughs>